ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC แล้วก็นานาพานพึ่งทุกท่านครับผมสวัสดีวันสงกรานต์เนาะวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วครับผมเนาะ วันนี้ผมพาเข้าป่าแล้วครับผมเนาะว่าจะพามาดูผึ้งสองรังเจอไว้นานแล้วครับเจอไว้ตั้งแต่ เดือนกว่าแล้วครับนี่ ตอนที่ผมเจอที่แรกมันยังไม่มีหัวน้ำครับผมมองไปมันยังน้ำยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวมาดูวันนี้ครับผมไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่าไม่รู้ว่า เสียงลิงครับ เสียงลิงได้ยินไหม ฝูงลิงครับฝูงลิง มันได้ยินเสียงผมพูด ไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมจะถ่ายชมไปเรื่อยๆครับผมถ้าเกิดเผื่อมีโอกาสได้เจอตัวมัน ลิงเยอะครับผม เสียงดังเลยโดมเสียงน่ากลัวเลยอ่ะ มันได้ยินเสียงเราอะโดม กันนั่นแหละครับผมเนาะมันมีอยู่สองรังผึ้งนี่ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่า เพราะว่า เจอไว้นานแล้วครับผมประมาณสัก เดือนกว่าๆแล้วครับผมเนาะ ก็ คนไหนเข้ามารับชมใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องพรานหมีด้วยครับผมเนาะ ไปครับผม เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสได้เจอสัตว์ป่าลิง <laughs> ลิงป่า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าผมถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้เจอมันนะ เยอะครับผมเพราะว่าช่วงนี้หน้าผลไม้มันเริ่มออกครับผม พวกมะไฟป่าพวก อะไรลูก ขนุนป่าอะไรพวกนี้ครับผม พื้นที่ล่างก็เป็นพวกผลไม้ของเขาครับผมแบบพวก ทุเรียนก็เริ่มออกแล้วนะแต่ทุเรียนคงกินของเขาไม่ได้หรอก <laughs> อะไรครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพเป็นช่วงๆไปให้ชมกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าผึ้งจะหายหรือเปล่า <laughs> เอาเท่านี้ก่อน <laughs> เอาเท่านี้ดีกว่ามันจะอยู่ให้เราได้ตีหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวต้องไปติดตามลุ้นกันครับผม ไปครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพเป็นช่วงไปครับ เสียงลิงร้อง ดูครับผมร่องรอยของลิงครับผม เมื่อเช้าเองครับผมนี่ รอยลิงมันกินครับนี่ กระท้อนป่าครับดูรอยมันกัดเลย ดูครับผม โอ้กินเกลื่อนเลย นี่ครับ นี่ครับผม ตรงนั้นเลยครับนี่ รอยลิงครับนี่ มันเด็ดเฟี้ยงลงมา นี่ครับผม เหลืองๆนี่ทั้งนั้นเลยครับนี่ มันเด็ดเฟี้ยงกันแล้วมั้ง <laughs> นี่ครับผมรอยมันกิน รอยแหลกหมดครับผม กัดเป็นแว่นเป็นแว่นเลย ลิงครับลิงลิงลิง ฝูงลิงครับฝูงลิง ครับผม เดินมาเจออยู่2หนครับผมลิงเนาะมันไม่สามารถที่จะ ถ่ายให้ชมได้ผมมีอยู่ช็อตนึงไม่รู้ว่าจะเห็นตัวหรือเปล่าครับผม เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะฉลาดครับผม เห็นแต่รอยมันกินครับผมมันกินแหลกหมดเลยทั้งกินกระท้อนกินต้นกล้วยกินอะไรครับผมกินเละหมด หลายตัวครับผม เดินมาถึงผึ้งแล้วครับนี่ นู่นครับผมผึ้ง รังใหญ่เลยครับแต่น้ำไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับผมเขตนี้ เจอไปนานแล้วครับผมโอ้ยเดือนกว่าแล้วมันอยู่ก่อนหน้านี้อีก โอ้ยแก่จัดเลยครับรังนี้หรือยังไง นี่หมายถึงว่าน้ำครับผม แรมขึ้นหัวไม่โตเท่าไหร่ ต้นกระพงครับนี่สูงกันนะครับนี่ ผมมันอยู่ในหลุบครับผม มันเป็นคอนเก่าๆครับผมมันเคยมาเกาะหลายปีแล้วนี่แต่ไม่เคยมาเห็นผมเพิ่งจะมาเห็นปีนี้แหละครับผมเมื่อเดือนที่แล้วที่ผมเดินเข้ามาเห็นมัน แต่มีรังนึงอยู่ข้างบนครับผมอยู่ต้นมะเดื่อเดี๋ยวลองไปดู แต่น้ำไม่ขึ้นเท่าไหร่กลัวไม่คุ้มครับผมขึ้นไปนี่ สูงเอาเรื่องอยู่ถ้าเกิด สูงแบบนี้สัก10 โลเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะ หัวน้ำผมขึ้นไป 4-5 โลเนี่ยไม่ไหวครับผม ไปผมเดี๋ยวไปดูรังบนก่อนรังบนมันก็สูงพอกันเนี่ยแหละครับผมแต่ว่ามันมีเครือเถาขึ้นครับผม น้ำจะขึ้นมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวลองไปดูครับผมไปดูรังบนก่อนดีกว่า เดินมาเจอลูกเต่าล้างครับผมนี่ครับผม ดูครับผม มีแต่เปลือกครับผม รอยหางดำกินครับผมชะมดนะครับผมมันกินเนาะ รอยเก่ารอยใหม่ครับผมเต็มไปหมดเลย ดูอันนี้รอยเก่าครับผม นี่รอยเก่านี่ครับผมรอยใหม่นี่ รอยเมื่อคืนครับนี่ กิน ทุกคืนครับผมนี่โอ้โหเกลื่อนไปหมดครับผม ดูครับผมรอยมันกินเมื่อคืนนี่ นี่ครับผมลำต้นของมัน ลูกมันคันนะครับนี่แต่ว่าหางดำกินไม่เป็นไรครับผม หางดำหรือว่าชะมดกินไม่เป็นไรครับผม <laughs> กินเยอะเลยครับผม โหเกลื่อนไปหมดครับผม สัตว์ป่าค่อนข้างที่จะ พอมีตัวให้เห็น ร่องรอยมันกินครับผม <laughs> แต่ตัวมันไม่เห็นแล้วครับไอ้พวกนี้มันออกกลางคืนครับผม ชะมดหรือว่าหางดำครับผมออกหากินกลางคืน ไปครับผมเดี๋ยวเดินหากันต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจออะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆครับผมถ้าเกิดเจออะไรแปลกๆเผื่อบางท่านไม่เคยเห็นเนาะไม่รู้จักว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับผมขึ้นมาถึง ผึ้งรังที่สองนะครับผม เหมือนกันครับผมน้ำไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับผมดำๆอยู่ใน เซิงนะครับผมในเครือเนี่ยครับผมปลายนิ้วผมเลยรกครับผมต้นนี้เป็นต้นมะเดื่อครับนี่ โอ้โคนอยู่ข้างล่างครับผม เครือตลอด แนวเลยครับผมโน่นจนไปถึงผึ้งเลยครับผม รกมากเลยครับนะ น้ำไม่ดีครับเขตนี้อาหาร ที่กินน้อยครับผมดอกไม้ไม่ค่อยออกผมคิดว่านะเขาเนี่ย เหมือนชุดนั้นที่ผมมาเมื่อเดือนก่อนครับผม ตอนมาเนี่ยก็เป็นทรงเนี่ยผมผึ้ง น้ำไม่ขึ้นเท่าไหร่ ไปครับผมเดี๋ยวเดินไปดูอีก ฝั่งหนึ่งครับผมอีกหุบหนึ่ง ว่ามันเป็นรังซ้ำเลยตอนนั้นผมเคยไปตีแล้วครับผมเดี๋ยวลองไปดูกัน ตรงนี้ไม่ผ่านครับผมขึ้นไป น้ำน้อยครับผมนี่ รังนั้นว่าน้อยเจอรังนี้ยิ่งแล้วเลยครับผม แต่ขึ้นไม่ยากครับผมเป็นเครือเป็นเถาอย่างนี้ขึ้นตามเถาไปไม่ยากครับผม รังนี้เนาะ ไปตามเถาไม่ยาก เถาตลอดเลยตั้งแต่โคนยันนู่นเลยครับผมเถาใหญ่ๆ ขึ้นไปไม่ยากแบบนี้ แต่เอาไว้นี่แหละครับผมเดี๋ยวปลายเดือนห้า เดี๋ยวปลายเดือนห้าเดี๋ยวลองมาลุ้นดูอีกทีว่า น้ำมันจะดีไหม ถ้าเกิดว่าฝนอ่อยฝนตกลงมาอย่างเงี้ยครับผม มันอาจจะมีดอกไม้ขึ้น แล้วมันก็จะมีน้ำครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปดู อีกฝั่งหนึ่งครับผมเนาะที่ผมตี ไว้นานแล้วครับผมตั้ง2 อาทิตย์กว่าแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวลองไปดูกันว่าน้ำจะดีไหม ไปครับ ดูครับผมทุกท่าน ดูมันพรางตัวครับผม เห็นไหมครับ นกอะไรไม่รู้ครับเนี่ยลูกมัน ไม่สังเกตมองไม่เห็นครับนี่ ลืมตาแล้ว นกอะไรไม่รู้ครับ ขนยังอ่อนๆอยู่เลย เพิ่งฟักมั้งครับนี่ <laughs> นกอะไร นกเข้าแมวก็ไม่ใช่ ว่าลูกไก่ป่าก็ไม่ใช่ครับผม ปากเป็นแบน <laughs> นกอะไรไม่รู้ครับ ลูกเหยี่ยวเหรอ ไม่รู้มันมายังไงครับผมเห็นมันอยู่ตรงเนี้ย เดินมาเจอมันครับผมนี่ ไปครับผม เห็นมาอยู่อย่างนี้ก็เอาไว้อย่างนี้นะครับผม ครับผม ว่าจะพาไปซ้ำไอ้รังที่ผมตีไว้ครับผมยังไปไม่ถึงแล้วผมเจอรังหนึ่งครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับผมตูดรังดำๆเลยครับผม ตรงนี้แก่แน่นอนครับนี่ น่าจะถอดหลายเที่ยวแล้วผมว่า หัวน้ำน่าจะตามค้อนครับผมมันมีหัวน้ำอยู่ตรงกลางๆกิ่งๆครับผมมองเห็นอุ้มๆอยู่ ขึ้นง่ายครับตัวนี้ ขึ้นทอยประมาณสัก10 14 15ตัวครับนี่ขึ้นง่ายๆตัวเอ็นๆครับนี่ต้นดำๆเนี่ยครับผมเอ็นๆไปถึงนั่นก็ไปได้ง่ายๆครับผมหลังนี้ 3-4 โลคุ้มครับแบบนี้ ขึ้นง่าย ไปครับผมทำครบเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวขึ้นกันเลยเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับผม ว่าน้ำจะดีไหมไอ้ตรงสองรังเมื่อกี้ไม่คุ้มหรอกครับผมมันสูงด้วย ปล่อยไว้ปลายเดือน 5ครับผมเผื่อมันจะสร้างน้ำถ้าเกิดว่า ฝนตกช่วงสงกรานต์นี้มันมี ฝนตกปุ๊บแล้วดอกไม้มันออกครับผมดอกไม้นานาชนิดแบบไม้เบญจพรรณมันเยอะครับผมแถวเขาใหญ่เนาะหลายหลายชนิดมันออกปุ๊บมันก็จะมี เกสรแล้วครับผมมีเกสรมีดอกไม้มีน้ำหวานเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับผมครับผมปลายเดือน 5ไอ้สองรังนั้นแต่รังใหญ่ครับผมรังโตเลยแหละ แต่ขึ้นตอนนี้ไม่คุ้มหรอกครับผม สองรังได้เปล่าถึง10 โล <laughs> สูสีนะสองรัง ไปผมเดี๋ยวไปลุ้นดูนี่ ว่าน้ำจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวไปติดตามด้านบนครับผม เกือบถึงผึ้งแล้วครับผม ไม้อะไรไม่รู้ครับผมไม่สูงแต่เนื้อแข็งครับผมตอกยาก ไม่รู้ไม้ต้นอะไรครับผม จุดครบก่อนครับผม ก่อนจะเข้าผึ้งครับผม เอาควันนำเนาะ แล้วมันฝนจะตกครับวันนี้ ติดแล้วครับ เอา ดับอีกแล้ว ครบไม่ได้อีกแล้วแบบนี้ ติดพักเดียวดับ ป่านี้ค่อนข้างหาใบตองยากเลยครับผม ผึ้งแตกแล้วครับผม ครบผมก็ไม่ติด แก เต็มพอดีเพราะโดมผึ้ง ไม่แก่ครับผม มีปัญหาครบเนี่ยแหละครับผมเนี่ย ถึงบนยอดแล้วครับผม นี่ครับผมมันเป็นหนามไหมอย่างเงี้ยเนี่ยครับผมเนี่ย ติดไปหมดครับผม หนุนเป็นเขาอีกลูกหนึ่ง นี่ครับผมผึ้งมาดูผึ้งเราดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำครับผม น้ำยาวเลยครับนี่ ดูครับหัวน้ำ น้ำใหญ่เลยครับนี่ มองล่างว่า 3-4 โลไม่อยู่หรอกครับเนี่ยเป็น10แล้วครับนี่ น้ำมันยาวครับผมนี่ตั้งแต่นี่เลยครับผมยาวยันสุดนู่นเลย ตัดครับผม เดี๋ยวหนีบเกลืออีกสักหน่อยนะครับผมหนามมันเยอะ นี่ครับผม ผึ้งครับผม เต็มพอดีครับแบบนี้ ดูน้ำครับผมโอ้โหน้ำใหญ่เลยครับเนาะ เต็มพอดีครับทรงนี้ไม่อ่อนครับนี่อย่างนี้เขาเรียกผึ้งเต็มครับผม ถอดตรงนั้นไปหน่อยนึงครับผมตรงรูๆ ไปครับผมตัดเอาแต่น้ำครับผม ต้องตัดรังออกด้วยครับผมสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าน้ำมันลงมาเกือบครึ่งรังเลยครับผม ต้องขึ้นไปหลังเซิงครับผม ในมุมนี้ครับผม เกสรครับผม หัวใหญ่ใช้ได้เลยครับผม ตรงนี้ต้องตัดครับผม จำเป็นต้องตัดมันขวางครับผม เนี่ยครับผม กล้องสั่นหน่อยนะครับผมเพราะกิ่งมันเล็กเนาะหนีบกิ่งเล็กไว้ กิ่งใหญ่ไม่มีครับผมกิ่งพอ กำลังหน้าหนีบไม่มีมันมีแต่กิ่งเล็กๆครับผมเป็นเครือ น้ำหวานวันสงกรานต์วันที่14ครับผมไม่ปิดตานะนู่นแหละครับผมหลังวันที่20ไปแล้วครับผมผึ้งมันจะเริ่มไล่ปิดตาครับ หมดยังเกสร เอาออกให้หมดครับเกสรนี่30 โลนี่ไม่ขาดหรอกครับผม ต้องแบ่งอ่ะ อย่างมีนานาถามเคยถามผมว่าตัดก้อนใหญ่ๆเคยหลุดมือไหมครับผมไม่เคยครับผมเคยผมซื้อถุงมายี่ห้อหนึ่งเมื่อก่อนครับผมตูดมันไม่ดี เวลาตัดแล้วมันหล่นปุ๊ทะลุเลยครับผม ไม่เคยหลุดมือนะเพราะผมก้อนใหญ่ๆเงี้ยผมจะแบ่งออกครับผม ไม่ตัดทั้งก้อน หรือจะหลุดมือก็รอบนี้ก็ไม่รู้ <laughs> หนึ่งก้อนครับผม 4-5 โล หัวใหญ่ๆเลยครับผม ก้อนที่สอง โอเคครับผม นี่ครับผมก้อนที่สอง โดมเดี๋ยวเตรียมถุงซ้อนเลยโดมเพราะหนามมันเยอะเอาลงไปเดี๋ยว ตัวมาเกาะหนาม ส่วนนี้ปล่อยไว้ครับผมนี่ช่วงนี้ รังนี้จำเป็นต้องตัดตัวอ่อนออกครึ่งหนึ่งครับผม ไอ้ส่วนนี้ปล่อยไว้น้ำหวานมีหมดนะครับนี่ตามคอนนี่แต่ปล่อยไว้ครับผม หัวใหญ่มันอยู่นี่เนาะเราตัดเอาตัวหัวใหญ่มัน ไปครับผมลงกันเดี๋ยวเอาน้ำหวานลงก่อน ผมลงมาถึงข้างล่างแล้วครับผมปลอดภัยดีครับผม นี่ครับผมครบที่ผมใช้ มันเป็นเถาอะไรไม่รู้ครับผมนี่ เขาตรงนี้ไม่มีหาใบตองไม่ได้เลยครับผมหาใบตองยากเนาะ ก็เลยใช้เถาอะไรอะไรก็ไม่รู้ครับผมจุดพอมีควันแต่ดีครับผมเสื้อผ้าผมมันก็กันได้ระดับหนึ่งเนาะแต่มันก็เข้ามั่งแต่ผมไม่แพ้ผมไม่แพ้ผึ้งครับผมแต่กับบวมเป็นเรื่องธรรมดานี่ครับผมหัวน้ำเนาะ ประมาณ10สูสีครับผม9 โล 10 โลประมาณนี้แหละครับผมน้ำ สีออก เหลืองอ่อนๆครับผม น้ำดีครับผม ไอ้รังนี้มองข้างล่างว่าจะผึ้งแก่ครับผมไม่ใช่ครับผมขึ้นไปผึ้งเต็มพอดีครับผมไม่อ่อนนะครับนี่รังนี้ตัดตัวอ่อนออกมานี่ครับผมหน่อยนึง มันจำเป็นต้องตัดครับผมเดี๋ยวอันนี้จะเอาไปลาบครับผม มันจะเดินไปดูไอ้รังที่ผมตีไว้ชุดนั้นอยู่ครับผมไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะลองไปดูครับผมแต่น้ำดีครับผมตรงนี้ ร้อนครับผมอากาศร้อนเหงื่อเต็มตัวเลยครับผมอากาศร้อนมากเลยครับผมอบอ้าว ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกรังนึงไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า ร้อนครับผมฝนเหมือนจะตกก็ถ้าเกิดฝนตกมาดอกไม้ออกเนี่ยมันจะมีน้ำหวานอีกชุดหนึ่งอยู่ ไปครับเดี๋ยวตัดภาพไปอีกรังเลยไม่รู้อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ครับเดินมาถึงผึ้งรังซ้ำแล้วครับผม ดูครับผม หัวใหญ่เลยครับผม อูมใหญ่เลยครับ รังไม่โตนะครับนี่แต่หัวน้ำมันโอ้โหใหญ่เลยครับนะ แต่คนตีหมดแรงแล้วครับผม ร้อนครับอากาศร้อน นี่ครับผมต้นมัน โอ้หัวใหญ่เลย รังเล็กกว่ารังเมื่อกี้ครับผม นี่ครับผมรอยผมตีจุดดำๆถอยเก่าครับผม อันนี้เราตีตั้งแต่เดือนช่วงเดือน 4เนาะ อะไร อ๋อรอยที่เราตัดเก่าเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูทางตูดรังมันจะมองเห็นเปล่า โอ้ครับผม 5-6 โลไม่น่าขาดหรอกครับนี่แบบนี้ มีเถาขึ้นครับผมแต่ตีทอย ง่ายกว่าตีทอยไปถึงนู่นแล้วก็ไม่ต้องกระดึบครับผม เหยียบเถาไปหน่อยเดียวถึง เอาไว้วันหน้าครับผม <laughs> วันนี้หมดแรงครับผมอากาศร้อน เป็นไงโดมเอาไว้วันไหน <laughs> หรือจะเอาเลย
พรุ่งนี้
<laughs> พรุ่งนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้จะไปนู่น เอาไว้วันหน้าครับผมนี่ ร้อนจริงครับผม อบอ้าวมันเหมือนฝนจะตกมั่งไม่ตกมั่งครับผมเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ครับผมวันหนึ่ง ไปครับผมก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เลยเนี่ย
ร่างกายปรับไม่ถูก
ร่างกายปรับไม่ถูกจริงครับผมอากาศค่อนข้างที่จะร้อนครับผม ไม่ไหวครับผมไม่ไหวก็ไม่ฝืนครับผมมันไม่คงจะไม่มีใครเอาหรอกครับผมตั้งแต่ที่ผมตีมาเนี่ยถ้าเกิดเขามีคนเอาคงจะเอาไปแล้วแหละครับผมเนาะ ไม่ไหวจริงครับวันนี้อากาศร้อน พรุ่งนี้ก็ไม่ว่างครับผมพรุ่งนี้จะพาลูกสาวลูกชายไป ทะเลหน่อยครับผม ไปแม่ลำพึงหน่อยเนาะไป ไหลสงกรานต์นะเขาหน่อยครับผมกับนานาเล่นสงกรานต์ด้วยกันวันไหลครับผม วันที่15 ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมมีผลงานมาฝาก พี่น้อง FC รังเดียวเนาะเจอไว้ทั้งหมด3รังพาไปดูทั้งหมด3รังนะครับผม แต่ก็ตีได้รังเดียว รังนี้ มีน้ำแต่ก็ไม่ไหวครับผม ก็เอาไว้สำนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ครับสวัสดีครับผมหมดแรง
สวัสดีครับ